สวัสดีค่ะยาย อันตอนนี้เนาะค่ะ มีรางวัลนำจับแล้วยายตอนนี้น่ะสามแสนกว่าแล้วเนาะค่ะ
โอ้ยายก็จักเฮอนะรู้แล้วเฮอกำลังจือเท่านั้นแล้ว
ยายอัน
อืม
ยายสิเพิ่มหยังบ่ค่ะ
เพิ่มพลแล้วว่าโกยยายก็ไม่ได้เอามา ยายก็ไม่ได้หดโกยแต่เขาโกยสามชองวีอันนั้นละ
ได้กล้วยสองหวีเด้อพี่น้อง ยายอุ่นบอกว่าถ้า จับ คนร้ายได้ยายอุ่นสิเพิ่มรางวัลนำจับกล้วยสองหวียายอุ่น
โอ้โห
<laughs> ป้าถอนป้าถอนบอกว่า อันท่านไปอัน รางวัลนำจับป้าถอนนะ ตำบักหุ่งยายตำบักหุ่งร้อยโคกเรา <laughs> ยายมันเกลือ
เออ โอ้ร้อยหกบอก เออ ยายพอได้ทกโกยชงวีอันที่เห็นอยู่นั่นละ
กล้วยสองหวีเด้อพี่น้องเอ้ยยายบอกว่า
เออยายไม่ได้อันหาเนาะไม่ได้อันใดใดเนาะผู้หาพุ่นน่ะ
เนาะ ก็อยากให้มันจบเร็วๆเนาะยายเนาะอืม
ยี่คือมันจบยายก็ดี จักเป็นเพื่อก็ยังหกจักเนาะ
บ่เคยมีเนาะยาย
ก็แต่ยายเกิดมาเจ็ดสิบปีนะประวัติศาสตร์ไม่เคยมีแล้วมาจู่ครั้งนี้ละ เป็นครั้งแรก ยายแต่ได้ยินเขาว่าบ้านกกตูมที่บ้านอันทางนาน่ะ
จ้ะ
เฮ้แต่สมัยนั้นเนาะสมัยยายอันสลิกสาวขึ้นมาห้าสิบปีที่ผ่านมาแล้วล่ะ ยังมีว่าหกสิบปีนะอืม
อืม
แล้วเข้าไปได้ห้ากิห้าหลักกิโล หาแต่มีตายได้
พ่ออยู่บ่ยาย
พออายุห้าปีคนทางอื่นพุ่นล่ะอันหนมาพอมันอยู่กลางภูปุ้นได อือ
โอ้เคยมีแบบนี้เมื่อห้าสิบปีที่แล้ว
เออมาห้าสิบปีที่ผ่าน้มานะ
โอ
แล้วก็บ้านนี้แล้วเขาก็ม้อยหากระดำน้ำกระดำในเว้าตกน้ำตกในหมอหมอหมอดูหมอเดาเลย เอาอีนายไทยบ้านอันดูบ้านยายละไปเหยาเนาะ เหยาเราก็เหยาอยู่หั่นล่ะเล่าแล้วเว้า มันไม่ได้เห็นเด้อมันไม่อันนั้นว่ะ คนไทยอื่นพุ่นละมาเห็นว่ะเด้อบ้านนี่นะไม่เห็นว่ะ กับพอดีไทยหน้าทมไทยฝะผู้ลงไปทาง อำเภอนาเกะทางพุ่นละเขาเห็นมาจอบงูจอบควายเขาน่ะเขามันกลางผู้มันอยู่ไกลเด้ออันคานี้ลงไปพุ่นก็ดีแล้วเขาแล้วขึ้นมาจอบควายเขาเขาอิทับควายอยู่นะนะ ขึ้นมาจอบควายเขาเลย แม่พระเก่งน้องไม้อยู่ถีงเนาะ อันผูพัดไปหายานางไปหายานางแล้วมาเลยโน่นอยู่ดูกกไม้ใหญ่มันพัดเป็นหุ่ม อุ้มไม้น้อยๆนะนะมันพัดเป็นโหมไม้น้อยนะ มันเล่าแล้วเยี่ยมเข้าไปแล้วอ้าวผู้คนว่ะ อ้าวคนนี้พัดมาแต่สิได้เราเว้า เราก็ไปควิดเมเรามาควิดเมเราเว้า ไปกลับจะเห็นได้ มันก็อยู่เต็นเอาสุดเต้นบักหำบาบักลาบาเจ้าพันมาให้เราได้ยังมาได้บ่ะ โอ้ยค่อยน่ะมาน้ำหมา เออ แต่ผีนะปรากฏเป็นหมานะนะ แต่เจ้าก็เคยได้ยินอยู่บอกเขาว่าผีผีนะ
อืม อืม
ปรากฏเป็นหมา เลยมาน้ำหมาหมาอันนั้นกะ มันเหยียบไปหมานั้นก็เหยียบห้อยเออเหยียบห้อยคนนะ เออเหยียบไปโอ้เห็นว่าพัดหนลูกนกยายกะ เหยียบไปเหยียบไปแล้ว <clears throat> อันนอนกลางคืนเด้นอนกาหมาไล่มาเฝ้าอยู่มันเว้า มันละแม่นผีมันละเฝ้านะ แต่มีตายได้ห้ามือ มือที่หกเขาเลยจะเอามาส่งเฮอเจ้าอยู่บ้านใดบักล่าวะ อันค่อยนาอยู่บ้านกะซะมันเว้า
เว้ารู้เรื่องว่าซั่นบ่ยาย
เออ เออเว้ารู้เรื่องอยู่ได้เขามาหาปีแล้วได้
ถามแบบว่ากันยังแบบตอบเฮาได้แบบบ่ได้ย้านบ่ได้หยัง
อืม เออ อืม
ผู้ชายบ่
ผู้ชายได้ มันก็เอาเม่และได้ลูกสองคนและอันนั้นก็ถือปืนผู้เจ้าและตายเนาะหอยปืนหลานซื้อจังมันเอ็นเลย เขาเลยอ่องเขามาส่งโอ้เขาก็จังว่าฟื้นเขาเมยหาละหาจนได้ห้ามือแล้วเขาก็จนเมยละก็ดำน้ำก็คนเขาจะตาย ว่าตกน้ำไหลน้ำก็ดี อืม
โอ้เคยมีแบบนี้เนาะแต่หากเป็นเด็กน้อยผู้ชาย
ยาม เออ เออถ้าเป็นเด็กน้อยผู้ใส่เดินพอหลูน้องมันเฮนะเดินแม้นเดินหกพร้อมเดี๋ยวว่าอีสมพูนี่บ่ เออมันทำไปไก่ได้มันไปห้าหลักกิโลพู
มันหักแบบว่าสมควรเด็กน้อยบ่บ่สมควรขึ้นไปหักขึ้นไป้พ่อขึ้นไปได้ว่าซี่นะบ่
โอ เออ มีสมควรแล้วไปได้ไปห้าหลักกิโลพันหุ่นภูผู้ไปหลังเขาผู้ไปภูเขาผู้
ปกติเด็กน้อยมันก็บ่ไปเด้เนาะ
อืมปกติมันลุละไปมันละเว้าไปสะป่าน้ำนาบาว มันละเว้าอัน คือได้ยินคนเอิ้นมันเว้า นาบ่าวค่อยโม่คนเด้อจะเพิ่มมาเอิ้นมันเว้า นาบ่าวก็ว่าเออโมกอนพันมาหาหลานตะเฮินไม่เห็นบ้านนี้ก็ละวนวายนะ เออ มันเป็นทำนองนี้ละ เอ้าก็อีนายอัน เมซินบ้านกกตูมอันไปเก็บเห็ดแล้วลงป่าไปแล้วก็ลงไปมองเดียวก็บักอันนั้นไปนั่นละ
อันอันที่หายบักยานี่นะบ่
เออ เออ ก็ลงไปมองเดียวนั่นละฮะไม่ทันได้โหดทับเขาจะโหดแล้ว เขาเว้าเขาไทยไปหาได้ อันลุกยายแห่งไปนะ มันก็เว้า หูดับไปมิ่งมิ่งมันเว้า
บ่ได้ยินบ่ได้หยัง
อืมไม่ได้ยินเสียงเขาเอิ้นเขาพลุเขาเอิ้นจนเขาแหบเขาเตะไม่ได้ยินมันเว้า แล้วก็คือว่าเป็นปะกระปึ้งกระปึ้งมันเว้า หนทางนะมันเป็นทำนองนี้ เออ
มันสิมีแนวในหั่นน่ะเนาะยาย
มันมีแนวละ
เจ้าป่าเจ้าเขาไปนำหมู่นั่นน่ะเนาะ
เออเจ้าทีเจ้าผู้เจ้าผาเนี่ยก็ยังเว้าไม่ได้ได้ฮะเฮามีลบหลู่ผลเนาะเฮาก็ถือผล เออ แนวอีกอันนี้ก็เขาเว้าป้าเด็กน้อยหนไม่ได้นี่ได้ ยายนะคิดว่าหนใด เออ เพราะมันไอ้โหโตนนั้นนะมันเป็นไฟไหม้ป่าป่ามีทันได้หกเนาะตอนนี้ซึ่งมันก็ไปไม่ได้แล้ว
เออตัวนี้มันหญ้าขึ้นเลยเนาะเพราะมันถึกฝนถึกหยังเนาะ
เออหญ้าหุ่นแล้วเออหญ้าเพชรมันก็เพ่งที่แล้วแต่ก่อนพระพ่อหญ้ามีทันได้หุ่นแล้วมันก็เป่งก็เปิ้งก็เปิ้งไปเลย
หญ้ามันก็งาม
มันเราได้แนวออกไปนะนะยายนะเว้าตรงนี้ได้
คิดในใจจั่งซี้นะ
ขึ้นในใจนะเว้าตรงนี้แต่ตำรวจเขาไม่ซื้อยายก็บอกเขา ตำรวจมาโศกยายมาโศกนี่แล้วยายก็บอกเว้า
อืม
ยายจนเปรียบเทียบว่า คำเขาเว้าไทยเนาะยายว่าได้ยินไหมเขาสายหนังคำสนดนะวะ ได้ได้ดูอยู่ยายวะมันก็เป็นทำนองนั้นละวะ เมื่อเข้าไปพอคือเป็นบัดตื่นมาเช้ามาพัดปลายหนังอยู่อันปลายไหมวะ เออมันก็เป็นทำนองนั้นละวะ
มันก็เป็นไปได้เบิดเนาะยายเนาะ
เออมันก็เป็นไปได้หมดเพราะว่าเฮาอยู่ในภูเขาเนาะอย่าเว้าได้มีใดนะใดใด
ถือผีถือสางอยู่บ่ยายแถวเฮานี่
ถือแม้อันยายโถเนี่ยยายกลมนะเพิ่นเป็นพีโมซี่ไคโอแบบนี้นะ
โอ้ยายกลมนี่บ่
อืม อืม
เสียงไข่เฮานี่บ่ยาย
เออเสียงไคโอกับโฟนเอ็ดคือหมอเหยานะนะเขาว่าเออ
หมอเหยาหมอผีผีหมออิหยังที่เพิ่นเอิ้นกันน่ะเนาะ
เออ พีโมนะ แล้วก็ ยายอันนั้นผัดตายฉันเห็นยายนั้นไม่ตายเสียโอ้ยเล่าเบิ่งเห็นเล่าอันนั้นคิ้วอยู่ไหน เล่าเบิ่งเห็นนะ อืม
หมอธรรมหมอหยังเฮานี่เนาะเอิ้นเนาะ หันไผบ่สำบายนี่คือไปหาอันแม่กลมแบบนี้น่ะบ่ยาย
หื
แบบนี้คือแบบว่าหันไผบ่สำบายแบบนี้ ไปหาแม่กลมเพื่อเพิ่นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ให้ซี้น่ะบ่
หืเล่ามีเอ็ดได้
บ่
ยายกลุ่มนี่นะ อะตูเล่าเอ็ดนะเล่าตายแล้ว
โอ้คนเฮ็ดน่ะ
อืม เล่าไปเหย่านะ ไปเหย่าเลยสิ่ง สิ่งหาผีหาสางนะ อืมสิ่งอยู่หูหายไปหน้านะเล่าตายแล้วยายเต่งนะนะ เออเล่าเก่งได้นะก็ดี เล่าสิ่งก็ดี ห้อยจนเป็นพระกับพระอาจารย์กับอาจารย์สมบัติกับ เล่าไข่ปีนะกับไปหาหมอโรงพยาบาลสกุลยายจังว่านุงทรงหาดจนโทโรงพยาบาลสกุล พาไปนะ หมอเขาโตดไม่ได้พอหรือไม่ได้พอหรือยายไปเห็นเล่าแล้วก็ยายก็เอาอัน ทูบกับอันนั้นแล้วอันไปเอินชื่อที่มองคนอยู่เดี๋ยวนี้นะอืม เพราะเจ้าทีนะฮันกับมันแห้งเจ้าภูมินะฮันนะ ยายก็ว่าไม่เฮเอ็ดเสือพระเฮเจ้าเด้อวะพระสงฆ์องค์พระเจ้ามาอยู่กะมีเฮเอ็ดเสือวะเพิ่นก็มาอยู่อาศัยวะ เลย โซนอันผีก็เฮาอยู่ทางผีเด้อพระก็เฮาอยู่โซนพระวะ มีเฮาอัน คัดควางเดียวได้วะ หมอเขาก็จนว่าไปวัดความโดความดันก็ไม่ได้อาจารย์สมบัติเนาะปีนั้นน่ะ หาไข้วัดหาไข้ก็ไม่ได้เอาเท่ายาพาราเขากิน
คนหักโซ่ว่าซี้น่ะบ่ยาย
เออไข้
คนหักโซ่หักหา หาโรคหาภัยบ่พ้อ
อืม อืม หาโรคหาไข้ไม่ได้โชคจนนอนเอาผ้าโค้มหูอยู่ในไม่มุนตาไม่ได้เบาน้ำเพอ เฮ้ยเอาไปโรงพยาบาลว่ะ เรามีจะไปเนาะมีจะไป อันยายก็ไปได้เนาะตอนนั้นยายไปสวนยาเขารถเว้า อาจารย์สมบัติเราไม่สบายได้ไปเบิ่งนี่ว่ะ ยายกับกระไผ่ก็อย่างสังมาคนเท้าไปแล้วไปก็ เอ้าแบบนี้สุหุ่นไปเบิ่ง ปุ้ยอัน เบิ่งพระคือละมีอันนั้นเนาะว่าแหละ ครูบาเต้ซิโลอันเทนนั่นเอามา ไปถามโยมนางหันไปยายเลยเอา ไปจุดธูปจุดเทียนเอิญเชื่อเนอะของอันเข้มวัดนั่นนะเออ แล้วมาแล้วดีเสียบลาอยู่ อันพ้นก็จนหายหอนหมอหมอก็บ่ฮู้จักฮอดคนไข้คนพี่สัง เออวัดหาพี่สังเพิ่นเว้าบ่เห็นเป็นหยังมาห้อยแล้วว่าเห็นฮู้จักซะที่สิมาหาหมอเพิ่นว่า อืม
พอยายไปเฮ็ดก็ดีขึ้นเลยซั่นบ่ยาย
เออยายก็ไปโอนเท่ายายก็มีฮู้จักในเอ็ดเนาะเห็นเท่าทางเดียวนี่แล้วว่ะ
อืม เฮ็ดหลายๆทางเนาะ
ก็ เออก็ไปโอนโชล่ะ
<laughs> ไข้ขึ้นเลย
เพิ่น เออ แล้วก็อาจารย์สมบัติน่ะเรามีจะซื้อเนาะเราก็เป็นได้ เป็นอีชุดที่สองเนาะชุดที่สองนี่ก็
อืม แบบแบบบ่เชื่อผีเชื่อสางเฮาแบบซี้นำน่ะบ่
เออเฮ้มีเสือเพิ่นเอาทำลูกเดียวเอาแต่ทำไปบังคับเขาก็ไม่ได้เนาะเฮาทั้งซื้อทั้งสองแนวยายนี่นะเอาทำอยู่ฮะแต่ยายเป็นท่านเป็นนี่ลูกเต้าลูกหลานเป็นนะยายเขาเขาไปโม่ได้
จ้ะ
อืม ยายเป็นยายก็ยังไปโม่ยายก็มีลูกดูได้ยายก็ถืออยู่อันนี้นะ
ถือทั้งสองเนาะถือทั้งสองบ่ถิ่มบ่ปาอันใดจักอย่างว่าซั่นซะเนาะยาย
อืมถือทั้งสอง เออ แล้วก็พ้นเป็นอีชุดโฉมนี่ก็ เป็นพลุว่าเป็นอันคือกลางนะคือขี้ไอข้าคออยู่ ข้าจน เลือดจนออกพลุจนออกก็ขนาบขนาบขนาบเลย ผู้ดีเขาพัดเหยาเนาะเขาพัดเหยาเลย อันยายอันพมันตายนะนะมันเหยาเล่าเหยานะนะ ยายกะให้ไปสาวเทน มาเบิ่งนี่ว่ะมีลำไพ่เอาเทนมาเบิ่งอาจารย์สมบัติมึงนู้ว่ะอย่าเว้าได้เป็นพระกะเฮ็ดเสือไม่ได้นะได้ได้ว่ะ แล้วก็เอาไปเบิ่งแล้วก็เล่าก็เว้าแล้วเนาะ เพิ่นเว้ายศเพิ่นกาวิชาเพิ่นเก่งว่ะ เห็นกินเห็นเป็นปลาดุกละกืนทั้งข้าเป็นปลาขาวละกืนทั้งกลางว่ะ มันละเก่งเฮารู้ว่ะนี่ว่ะ ที่ไปเอิ้นซื้อยายก็บอกโหเขาอันพอลำไผ่ไปเอิ้นซื้อยังได้เศร้า อาจารย์สมบัตินะเราเยอะดื้อเรามีเยอะซื้อทั้งผีได้ เออ
โอ้แบบนี้ก็มีเนาะยาย
เออมีได
เป็นประวัติเลยที่มาฟังยายเล่าประวัติเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่ะเนาะค่ะ
เออ <laughs> เว้าเข้าไกโอ้ยยายน่ะไปคงมองเนาะมองที่อาจารย์สมบัติอัน ตั้งวัดอยู่แล้วก็ที่ดินยายนี่ละเบ้อ
อืม
แล้วก็ปีนั้นก็เอาบุญกฐินโบหรือพาป่ามาเนาะ บุญกฐินหรือพาป่า
แล้วปีนี้กฐินเฮามื้อใดยาย
กฐินผู้พระเอกนะ เว้าออกพรรษานี่นะมะเพิ่นติดป้ายอยู่ดิ เขาเบ้าอ่อนนะเพิ่นลงทุบอยู่
อืม
ปีนั้นก็เป็นบังเอิญได้เมเพิ่นได้ปิดนะ อืม เอาบุญเอาพะหลูมาเซลเซลเลย ยายก็ไม่ทันได้ไปฮอดเนาะยายไปฮอดเลยอ้าพอลำไพ่ไปเอื้นช่วยเลยบอก บ่ท่านเอื้นแล้ว เจ้าก็เฮ็ดแล้วอัน ของเจ้าค่อยเฮ็ดแล้วแล้วของค่อยเอาเอ็ดตะหายตู่เพิ่นบอกเออโอเอ็ดตะพุ่นก็มีแม่นแล้วเฮาเกิดเฮาจัดงานอยู่ที่โลกก็เอ็ดอยู่หั่นแล้ว ยายก็เอาผ้าหวานได้กับ ที่กับอัน ขันห้าแล้วก็อันน้ำเนาะเอาไปเฮอน่ะก็ไปเอิ้นเชื่อว่า อันเมเราเราเป็นเราเป็นลมแล้ว เป็นลมก็เขาเอาไปโรงพยาบาลจะง้อยก็โกดหาเขาก็ไม่เห็นบาดนี้นะ ไม่ได้เห็นผู้รู้เขาโทรมานะ ยายก็เลยไปเอินซื้อเอินซื้อว่ามีเฮาโทงมีเฮาตื่นมีเฮาอันนั้นเด้อว่าอัน เพิ่นจัดงานเอ็ดบุญเอ็ดทานกัน เออเบิ่งเด้อมีเฮาอันไปเอ็ดเชื่ออันลูกเชื่อหลานที่อันมางานแถวนี้ได้เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าภูมิแถวนี้ก็เจ้าผู้เจ้าผาก็ดียายก็ไปเอินฟังไปแล้วเนาะ มาแล้วเชื่อเอามาแต่โรงพยาบาลได้ดีสิเยอะๆอยู่ อืม
ย่างย่งย่งเลย
เออ ดีแล้วสบายแล้วว่ะ
เออ
เป็นวินล้มตุ่มลงนี่ละเออ
มีเรื่องแปลกๆเนาะยายเนาะ
เออมีลมแปลกๆเด้อเฮ้ย
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะยายเนาะค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ